ความน่ารักสดใสของน้องมาเบล pixxie ค่ะ หลายๆ คนน่าจะโดนน้องมาเบล pixxie เนี่ยตกเป็นจำนวนมากค่ะ น้องมาเบลเนี่ยมีทั้งความน่ารักสดใส และ performance บนเวทีนะคะ ที่เก่งมากๆเลย วันนี้นะคะเลยมาพูดถึงความน่ารักของน้องมาเบลกัน สังเกตนะคะว่าโครงหน้าค่ะจะมีความเรียว สัดส่วนของตาจมูกปากนะคะ ค่อนข้างที่จะพอดีเลย น้องมาเบลนะคะ จะเป็นสาวหมวยที่มีชั้นตาที่ชัด และมีความเฉี่ยวของแนวตาค่ะ จมูกเนี่ยจะไม่ได้โด่งแบบตะโกนนะคะ จะมีความโด่งปานกลาง รูปปากนะคะ ก็จะมีเนื้อปากประมาณนึงค่ะ ส่วนคางค่ะจะต่อกับ jawline มาค่ะ สังเกตว่าจะมีความตัดเล็กน้อยค่ะ ทั้งตาจมูกปากนะคะ ทุกอย่างดูสมดุลนะคะ แล้วก็เข้ากับรูปหน้าน้องมาเบลมากๆค่ะ เวลา makeup ออกมานะคะ ก็จะได้หลายลุคนะ ทั้งสาวเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ดูเซ็กซี่ขึ้นค่ะ เวลายิ้มนะคะ ดูโลกสดใสมากๆเลยค่ะ จบไปแล้วกับการวิเคราะห์ใบหน้าน้องมาเบล pixxie นะคะ คลิปหน้าอยากให้วิเคราะห์ใครยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอไอซ์ด้วยนะคะ